ก็มาลองปลูกหัดปลูกไปเรื่อยๆ
หลังจากที่ทดลองปลูกมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้งนะคะ เพราะว่าโดนศัตรูพืชจู่โจมทำลายค่ะ แต่มาในช่วงหลังมานี้ค่ะ ทางเกษตรกรก็คือนางสาวสุภัทรขวัญอุสมาหรือว่าน้องเอื้องวัย 31 ปี
ท้องตลาดมัน เหมือนเขาเก็บแบบ ฟังจากลูกค้าที่เขาซื้อไปกินเขาบอกว่าสดและกรอบ
เรียนรู้จากความล้มเหลว
เพราะถ้า ใบ
ก็สามารถที่จะปลูกมะเขือเทศเชอรี่ในรอบนี้สำเร็จออกมาได้ค่ะเธอบอกว่าเรียนจบมาก็ไม่มีงานที่เป็นหลักแหล่งนะคะ
ผลเลยก็ประมาณ 3 รอบ อันนี้
จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะได้มีโอกาสกลับมาอยู่บ้านเพื่อที่จะดูแลคุณแม่ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
ก็ ประมาณ 7 รอบ ใช่
ต้องหาอาหารที่ปลอดสารเคมีก็เลยคิดว่าน่าจะปลูกผักไว้บริโภคเองภายในครัวเรือน
ก็คือมันจะล้มไปลงดินพอล้มลงดินแตกราก ผักนะครับพอตอนเที่ยงมันจะเฉา
หลังจากนั้นก็ทดลองปลูกมาเรื่อย รวมถึงมะเขือเทศเชอรี่นี่แหละค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะมะเขือเทศเชอรี่รุ่นที่น้องเอื้องปลูกเนี่ยก็เริ่มออกผลผลิตแล้วค่ะ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงแรกๆยังให้ผลผลิตไม่มากเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดนี้ค่ะคุณจรนายคุณผู้ชมคะมีลูกค้าซื้ออย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับส่วนการดูแลเนี่ยมีทั้งศึกษาหาวิธีด้วยตัวเองนะครับอย่างการให้น้ำก็เป็นระบบผ่านน้ำหยดนะครับแล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์วิธีแบบออร์แกนิกหมดรวมถึงปรึกษาทางเกษตรอำเภอด้วยครับก็เข้ามาแนะนำส่งเสริมวิธีการต่างๆหลายอย่างจนตอนนี้ครับพื้นที่3แปลงที่แบ่งไว้ปลูกต้นมะเขือเทศเชอรี่เนี่ยมี100ต้นนะครับแล้วก็มีรายได้เข้าบ้านทุกวันเพราะว่าทั้งตระเวนส่งขายแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยครับ
อายุของมะเขือเทศเชอรี่อยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนครับขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศโลกและก็การบำรุงรักษา ถ้าเราเตรียมดินดี เขาก็จะแข็งแรงแล้วก็ออกลูกเยอะออกผลเยอะจะเก็บได้นานครับ
ของเราเป็นมะเขือสายพันธุ์อะไรนะครับ
เชอรี่ครับ
ปลอดสารพิษไหมครับ
ปลอดสารพิษครับจะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ครับไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยทุกอย่างคือปลอดภัย 100% น้ำหมักทำเอง น้ำหมักป้องกันแมลงก็ทำเองครับ
ตัวน้องเอื้องบอกว่าในช่วงที่ผลผลิตออกเยอะๆเนี่ยนะคะสามารถที่จะส่งขายรับรายได้วันละประมาณ 1,000 บาท แต่ว่ายืนพื้นเนี่ย500 บาทได้แน่ๆ เฉพาะมะเขือเทศเชอรี่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ
ไม่รวมกับพืชผักอย่างอื่นที่ทางน้องเอื้องปลูกภายในบ้านค่ะ มีพื้นที่ประมาณ1ไร่นี่สามารถทำกินได้ มีรายได้อย่างน้อยเลยนะคะ น้องเอื้องบอกว่า 15,000 บาท ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในต่างจังหวัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับการทำการเกษตรแบบผสมผสานภายในพื้นที่บ้านของตัวเองค่ะ
ครับมะเขือจำนวน